พระท่านบรรหารศิลปอาชา อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ของประเทศไทย และคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา ได้ยกฐานะโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชเป็นโรงพยาบาลศูนย์ ท่านได้สนับสนุนทั้งในแง่ของงบประมาณความช่วยเหลือต่างๆ รวมทั้งพระท่านบรรหารศิลปอาชา และคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา ได้บริจาคทรัพย์สินส่วนตัว สร้างตึกต่างๆ เพื่อพัฒนางานของโรงพยาบาลให้เจริญก้าวหน้าขึ้น อาทิเช่น เมื่อปี พ.ศ. 2511 ท่านได้บริจาคเงินจำนวน 1 ล้านบาท สร้างตึกคนไข้พิเศษบรรหารแจ่มใส 1 ณ บริเวณทางด้านทิศเหนือ ติดกับสะพานอาชาสีหมอก ให้เป็น ตึกพิเศษมีทั้งหมด 20 เตียง ดูแลคนไข้พิเศษทั้งหมดของโรงพยาบาล และในปี พ.ศ. 2520 ท่านบริจาคเงินอีกจำนวน 1,250,000 บาท สร้างตึกพิเศษบรรหารแจ่มใส 2 ขึ้นทั้งบริเวณทางด้านทิศใต้ของโรงพยาบาล ซึ่งเป็นอาคาร 2 ชั้น มีห้องพิเศษ 16 ห้อง และในวันที่ 28 กันยายน 2541 ได้ทูลเชิญ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานทรงเปิดตึก ในขั้นต้นนี้ เป็นตึกพิเศษมีจำนวนทั้งหมด 16 ห้อง หลังจากนั้นประมาณปี พ.ศ. 2538 ต่อ 39 มีการระบาดของโรคซาร์และโรคไข้หวัดนก ซึ่งเป็นโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจร้ายแรงจำเป็นจะต้องมีห้องแยกโรคในการรักษา และจำเป็นจะต้องเป็นห้องแยกโรคที่มีความดันลบ ท่านก็อนุญาตให้ดัดแปลงตึกพิเศษบรรหารแจ่มใส 2 นี้เป็นตึกแยกโรคทางเดินหายใจ ซึ่งได้ใช้ประโยชน์อย่างมากเมื่อ มีการระบาดของโควิด -19 เมื่อ 4 ปีที่แล้ว ท่านเห็นว่าบริเวณของโรงพยาบาลมีพื้นที่ในการให้บริการเนี่ยน้อย ท่านได้บริจาคเงิน 2,066,000 บาท ซื้อที่บริเวณทางด้านทิศใต้ของโรงพยาบาล นำไปก่อสร้างเป็นอาคารผลิตยา เป็นโรงครัว แล้วก็เป็นที่บำบัดน้ำเสีย ประมาณปลายปี 2538 ท่านได้บริจาคเงินสร้างตึกพิเศษคนไข้บรรหารแจ่มใส 3 งบประมาณในการก่อสร้าง 21 ล้านบาท เป็นอาคาร 3 ชั้น มีทั้งหมด 22 ห้อง และห้อง VIP 1 ห้อง ได้ทำการวางศิลาฤกษ์วันที่ 10 มีนาคม 2541 ในระหว่างการก่อสร้างพระท่านได้มาดูแลต่อเนื่องจนกระทั่งแล้วเสร็จวันที่ 10 สิงหาคม 2541 และทำพิธีเปิดตึกวันที่ 6 ตุลาคม 2541 ตึกพิเศษบรรหาร-แจ่มใส 3 นี้ได้เปิดใช้มาจนกระทั่งถึงปี 2566 ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชนายแพทย์อิทธิพลจรัสโอฬารมีดำริที่จะปรับปรุงห้องพิเศษนี้ให้ทันสมัยเทียบเท่ากับโรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ
ตึกบรรหาร-แจ่มใส 3 ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นตึกห้องพิเศษนะครับ แต่ว่าตึกเนี่ยมันเก่าแล้ว เราก็คิดว่าเราจะ renovate ขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้การที่เราจะ renovate ขึ้นมาเนี่ยเราก็คิดว่าทำไมเราต้อง renovate หนึ่งก็คือห้องพิเศษเรามีน้อยนะครับ เราต้องการเพิ่มจำนวนห้องพิเศษ อันที่สองเนี่ยเราต้องการเพิ่มรายรับนะครับ ถ้าเป็นตึกพรีเมียมเนี่ยรายรับมันก็จะดีขึ้น ก็จะทำให้โรงพยาบาลเนี่ยมีรายรับจากผู้ป่วยเพื่อมาถัวเฉลี่ยกับผู้ป่วยทั่วไปนะครับ อันที่3เนี่ยผมคิดว่ามีกลุ่มลูกค้า คนที่เขามีฐานะหรือคนที่มีประกันชีวิตเนี่ยที่เขาอยากได้รับบริการที่เป็นพิเศษนะครับ เราก็เลยทำตึกนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อจะรองรับลูกค้ากลุ่มนี้นะครับ แนวคิดในการ renovate ก็คือทำยังไงให้การที่ ผู้ป่วยหรือญาติเนี่ยเวลาเข้าห้องพิเศษเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กับพยาบาลเนี่ยได้โดยตรง ลักษณะเหมือนโรงแรมครับ เวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยเราเจอที่เคาน์เตอร์เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่พูดคุยกับเราได้โดยตรง ซึ่งถ้าเป็นตึกพิเศษอื่นเนี่ย เขาจะอยู่ในห้องกระจกติดแอร์เราต้องไปเคาะกระจก แล้วก็เขาต้องเปิดประตูออกมาคุยทำให้บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเราไปรบกวนการทำงานนะครับ ซึ่งถ้าเป็นดีไซน์ใหม่เนี่ย ความรู้สึกน่าจะดีกว่านะครับ แล้วในตึกพิเศษพรีเมียมเนี่ยเราก็จัดบริการเป็นพรีเมียมนะครับ อาหารเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ เราก็จัดเป็นอย่างดีนะครับ บุคลากรเนี่ยนอกจากความรู้ทางการแพทย์เนี่ยเราก็เน้นเรื่องของพฤติกรรมบริการที่ดีนะครับ เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติเนี่ยรู้สึกประทับใจ ก็ อันนี้ก็เป็นแนวคิดในการ renovate นะครับ ลองมาใช้บริการที่ห้องพิเศษพรีเมียมดู ถ้าต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ ท่านจะรู้ว่าตึกพรีเมียมเนี่ยบริการเปลี่ยนไปจากตึกปกติของโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชครับ